สวัสดีครับ ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับพี่ๆช่างท่านไหนที่อยากลุ้นโชคทอง มอเตอร์ไซค์และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ลุ้นกันง่ายๆกับแคมเปญโคเวทเชื่อมลุ้นโชค เมื่อซื้อสินค้าใดๆก็ได้ ภายในเครือ KOVET ครบทุกๆ 500 บาท จะได้รับ 1 สิทธิ์ชิงโชคฟรีทันที เพียงกดร่วมแคมเปญและอัปโหลดใบเสร็จผ่าน Line Official @kovet
เพียงสมัครสมาชิก KOVET โดยแอดไลน์ KOVET แล้วกดเพิ่มเพื่อน กรอกข้อมูลให้ครบ ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด อีเมล เพศ และชื่อร้านค้าที่ซื้อสินค้า เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ คุณจะเข้าสู่หน้าสมาชิก KOVET Family กดอัปโหลดหลักฐานแล้วเลือกรูปใบเสร็จที่คุณต้องการส่ง แล้วกดยืนยัน มาที่ขั้นตอนการกดชิงโชค หากคุณมีคะแนนและต้องการชิงโชค เพื่อลุ้นของรางวัลเพิ่มเติม กดที่รูปไอคอน Lucky Draw เมื่อเข้าหน้าแคมเปญเชื่อมลุ้นโชค กดเข้าร่วมทำรายการชิงโชคสำเร็จ
เริ่มส่งใบเสร็จได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงพฤศจิกายน 2568 จะบอกว่างานนี้ยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ